ชาตินี้จะเจอ เวรจบก่อนโทย้อนผูกพัน ปวดร้าว ปอง คืนคงอนันต์ ทำดีสารพัน รางวัลที่ได้ ก็คือ เคราะห์กรรม ทั่ว
ขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับนางเอกหลานสาว ลูกศรพรฤาษีนะครับ สมบทบาทการแสดงเป็นบุญน้อย
ในชาตินี
ลูกวาสนากับอำนาจ
้ ทำดีไม่เคยก่อกรรม ขอ ให้ ผลบุญ จะน้อมนำ ล้างเวรที่ทำ แต่ชาติปางก่อน สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศล นำพา จงนำพาสิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิต สิ้นลับ ดับร้อน เวรกรรม ทุกชาติก่อนบรรเทาพันผ่อนอย่าตามซ้ำเลย
วิถีชีวิตของสองแม่ลูก ต้องมาอยู่ในสวน เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าบุญน้อย ไม่ใช่ลูกชู้พบบทบาทการแสดงของนางเอกน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร นางเอกหลานสาวลูกศร พรฤาษีนะครับ
ขอบคุณนะลูกนะ พ่อ พระเจ้าไม่เคยปราณี ในชาตินี้ ทำดีไม่เคยก่อกรรม ขอ ให้ผลบุญ จงน้อมนำ ล้างเวรที่ทำ แต่ชาติปางก่อน สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศล นำพา จง นำพา สิ้นเวร ดังวอน หากแม้ ชีวิต สิ้นลับดับร้อน เวรกรรม ครั้ง ชาติก่อน บรรเทา พันผ่อน อย่าตามซ้ำเลย
ขอเสียงปรบมือสักครั้งเสียงเพลงในท้องเรื่อง
แม่จ๋า
ขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่เป็นกำลังใจ ให้กับน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรนะ
บุญน้อย บุญน้อยต้องเข้มแข็งเหมือนแม่นะลูกนะ บุญน้อยอายไหมลูก ที่บุญน้อย ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆ เหมือนเพื่อนๆเขาใส่ แต่บุญน้อยยังมีแม่นะลูกนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลูกสาวของแม่ จะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด
ขณะที่แม่ลูก
เป็นคนที่ดี
ปลอบใจกันอยู่นางแซกแป๊กใหญ่เข้ามาแล้วครับผม
บุญน้อยรักแม่นะ ไม่ร้องไห้นะ บุญน้อยรักแม่นะ บุญน้อยเป็นห่วงแม่ อยากให้พ่อรักลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่ร้องไห้คนเก่งของแม่ ไม่ร้องไห้ลูกนะ อีวาสนา จะด่าเขาตั้งทีไม่ก็ไม่ดัง
คุณน้อยนา คุณลงมาที่นี่ทำไมล่ะคะ
นั่งสะบัดนอนสะบิดหลังติดเสื่อ ข้าวปลาแดกไม่เหลือ การงานไม่รู้จะทำได้ยังไงวะ นั่งร้องห่มร้องไห้กันอยู่ได้ อย่าติโกโหติกาฝ่ายไหนพวกลุงตายฮะ
คุณน้อยนา งานการในบ้าน วาสนา ทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เพียงแค่วาสนา กับบุญน้อย มานั่งพักสักครู่ เดี๋ยวเดียวหายจะไปทำงานต่อค่ะ
โถ กูจะบอกอะไรให้มึงรู้ไว้นะอีวาสนา คนที่เกิดมาเป็นขี้ข้าเขา มันไม่มีหรอกเว้ยเวลาที่พักผ่อนน่ะ กูบอกมึงแล้วไง ของของกูกูไม่ให้ มึงเสือกเสนอหน้าแย่งไป ชีวิตมึงถึงได้ตกต่ำอย่างนี้เลยวะ
เรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว คุณอย่าพูดถึงมันอีกได้ไหมคะ
ทำไม
เพราะฉันไม่อยากให้ลูกบุญน้อย มารับรู้เรื่องราวของผู้ใหญ่
โอ้ตาย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเด็ก
โอ้ตายมันสะเทือนใจ นี่กลัวลูกจะรู้เหรอ ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงอะ แหมไอเราก็แม่พระซะด้วย
ไม่ฟังเลย
วันนี้อารมณ์ดี เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวกูอาสาเล่าให้ฟังเองทุกอย่างเลย
ฉันขอร้องนะคะ
อีบุญน้อย นี่ มึงรู้อะไรไหม เมื่อก่อนเนี้ยแม่มึงก็สุขสบายอยู่บนบ้านเรือนใหญ่นู่น แต่เพราะอะไรรู้ไหมชีวิตแม่มึงถึงได้ตกต่ำแบบนี้ กูบอกให้มึงรู้เอาบุญก็ได้ แม่มึงมันเป็นผู้หญิงไม่ดี แม่มึงมันมีชู้
ไม่จริง
จริง
แม่หนูไม่ได้มีชู้
แม่มีชู้
ทำไมต้องมาว่าแม่หนูแบบนี้
ก็พูดเรื่องจริง
ถ้าไม่ชอบแม่หนูก็ไม่ต้องมายุ่งกับแม่หนู
ได้ยังไงแม่มีชู้อ่ะ
แม่หนูไม่ได้มีชู้
อีผู้หญิงเลว
คุณน้าน้อยหนา ทำไมถึงว่าแม่หนูแบบนี้
ก็กูพูดความจริง
ที่คุณน้าว่าแม่หนูแบบนี้แสดงว่าคุณน้ามีชู้มาก่อนแล้วสิ
อีบุญนะ นี่มึงกล้าเถียงกูเหรอ แม่ปากคอเลาะร้ายเหมือนแม่ไม่มีผิด มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้ที่บุญน้อย แม่มึงมันมีชู้ ส่วนมึงจะเป็นได้
คุณน้อยนา
ก็แค่อีลูกชู้
หนูไม่ใช่ลูกชู้
อีลูกชู้
หนูไม่ใช่ลูกชู้
อีลูกชู้
หนูบอกว่าหนูไม่ใช่ลูกชู้
อีลูกชู้มึงเป็นลูกชู้
คุณน้อยลูก อย่านะลูก
อีบุญน้อยกล้าตบแม่กูเหรออีเด็กแล้วอีลูกชู้
คุณน้อย
แม่มีชู้ อีลูกชู้ ช่วยด้วยคุณพี่